Per diventare campione non basta essere veloce. Devi dimostrare ogni giorno la determinazione che serve per essere il più veloce. Quando salgo in sella emerge un Enea diverso. La bestia.
มา คุณผู้ชมครับ MotoGP เดินทางมาถึงสนามที่ 9 ของฤดูกาลแล้วนะครับ ผ่าน 8 สนามแรกมาเนี่ยก็ได้เห็น หลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ รถแข่ง หลากหลายค่ายได้ขึ้นไปเป็นผู้ชนะแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดูคาติเนี่ยยืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาต่อเนื่องด้วย Honda ที่เลอมองนะครับ แล้วก็สนามที่บริติชกรังด์ปรีเป็นชัยชนะของรถอาพิเลีย โดยการขี่ของมาโกเบเซคีแล้วก็สนามล่าสุดเนี่ยดูคาติกลับมาครองตำแหน่งบนโพเดียมอีกครั้งหนึ่งนะครับจากผลงานของมาร์คมาเกสอเล็กมาเกสแล้วก็เปโกเมนายานะครับ พอเข้ามาเจอสนามยากๆนะครับ grip น้อยๆเนี่ยรถแข่งค่ายอื่นก็เจอปัญหาพอสมควร ทีนี้ครับเดินทางเข้ามาสู่สนามที่ เป็นถิ่นของนักบิดชาวอิตาเลียนนะครับอย่าง ออโตโดโมอินเตอร์นาซินาเล่เดลมูเจลโลก็เดี๋ยวพาไปดู ทั้งเรื่องราวของ Track Layout นะครับแล้วก็เรื่องราวของการ preview และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้ว กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดในปีที่แล้วนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปกันเลยครับ ที่มูเจลโลครับ เป็นหนึ่งในสนามที่มีทางตรงยาวมากๆนะครับ ที่มูเจลโลเนี่ยทางตรงยาวอยู่ประมาณ 1,114 กิโลเมตรนะครับ ก็คือยาวมากๆ ถ้าจะเทียบกันไปนะครับก็ นั่นหมายความว่า จากระยะทางที่ยาวๆแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ได้เห็นความเร็วทางตรงสูงๆครับ นี่ครับ สนามนี้ครับระยะทางต่อรอบอยู่ที่ 5.24 กิโลเมตรนะครับ เป็น clockwise นะครับ clockwise หมายความว่าอะไร clockwise ก็คือ สนามที่วิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้า anti clockwise ก็คือวิ่งทวนเข็มนาฬิกา มี 15 โค้งครับ top speed สูงสุดทำไว้โดยโปเอสปาการโรนะครับ 366.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือทางตรงมันยาวมาก มันยาวมากนะครับ แล้วก็โค้งสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นโค้งที่แบบว่า low speed ซะเกินไปนะครับ ต่ำสุดคือเกียร์ 2 ยังไม่ได้ลงมาถึงเกียร์ 1 นะครับ นั่นคือโค้ง 15 ก็เลยทำให้การ shoot หรือว่าการเดินการเร่งออกจากโค้งเนี่ย มันทำให้สามารถ carry speed ออกมาได้ในความเร็วสูงสุด นี่ครับ Best Race Lap นะครับ ก็ทำไว้โดยเปโกบันยาย่าในปีที่แล้ว นาที 46.588 ในปี 2022 นะครับ Best Race Lap นี่ครับ มาดูรายละเอียดของสนามกันหน่อยดีกว่า นี่ก็เป็น ในส่วนของ Layout สนามนะครับ 6 โค้งซ้าย 9 โค้งขวา ก็ไล่กันดู นี่ครับ 6 long lap penalty อยู่ที่ บริเวณของ โค้ง 12 นะครับ 12 เป็น U-turn ที่ก่อนจะขึ้นเนินมาสู่ chicane ในโค้ง 13 14 Finish line นะครับ ในช่วงทางตรงแล้วก็ top speed เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงทางตรงแหละนะครับ จุดตัดความเร็ว ไล่ไปครับ มาดูโค้งซ้ายหน่อยครับ โค้งซ้ายก็จะมี โค้ง2นะครับ โค้ง4 โค้ง7 โค้ง 11 โค้ง 13 แล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับนั่นคือโค้ง 15 ส่วนโค้งขวานะครับ สนามนี้โค้งขวาเยอะมาก มันก็เลยถูกตีความไปว่ามันอาจจะไปเข้าทางเปโก้บันยาย่านะครับ ตั้งแต่โค้ง 1 โค้ง 3 โค้ง 5 โค้ง 6 นะครับ โค้ง 8 โค้ง 9 โค้ง 10 เห็นไหมครับ โค้ง 12 14 มี 9 โค้งเลยสำหรับโค้งขวา ไล่นะครับตรงนี้ sector ที่ 1 ครับ sector ที่ 1 เนี่ยเปิดคันเร่งมานะครับ ทางตรงยาวๆ แล้วก็พุ่งเข้ามาหาจุดเบรก ต้องใช้เบรกหนักมากครับสนามนี้ ดังนั้นเปโก้บานาย่า ที่ถนัดในเรื่องของการใช้เบรกหนักๆ ก็เช่นเดียวกับมาร์กเลยครับ ใช้เบรกหน้าแต่ว่าสนามที่แล้วเนี่ยเปโก้บานาย่ามีการอัปเกรดชิ้นส่วนที่เป็นจานดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่มานะครับ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความอุ่นใจมากขึ้น เข้าสู่โค้ง 1 เบรกครับ แล้วก็จะ turn ขวาสลับมานะครับ โค้ง 2 ต่อ 3 จากข้อมูลเดิมนะครับ โค้ง 1 เนี่ยสนามนี้แทบจะไม่ต้อง change ลงไปถึงเกียร์ 1 เลย นะครับ ก็นักแข่งจะลงไปใช้ถึงเกียร์ 2 ดังนั้นพอ Engine Brake มันไม่ได้ลงไปถึงเกียร์ 1 เนี่ย นะครับ เบรกจะต้องทำงานหนักค่อนข้างหนักมากเลยทีเดียว แต่ก็ต้องมาดูนะครับว่าในแต่ละปีนะครับ ตัวรถแข่งหรือว่าการใช้เบรกในแต่ละปีมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ รวมถึง Engine Brake ด้วยเช่นเดียวกัน sector 2 ครับ สนามนี้มีการเปลี่ยน Direction ของรถค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เป็นโซนด้านหลัง โซนด้านหลังเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า chicane เยอะมาก เดี๋ยวผมย้อนกลับไป sector 1ก่อน sector 1เนี่ยเปิดมาจากโค้ง1นะครับ มา 2 3 ก็เป็น chicane นะครับ แล้วก็มา sector 2เริ่มด้วย chicane มาเบรกตรงโค้ง 4 ต่อ 5 แล้วก็เร่งทางตรงสั้นๆนะครับ มา chicane อีกทีหนึ่ง โค้ง 6 ต่อโค้ง 7 เห็นไหมครับ เอาง่ายๆว่า2 sector เนี่ย ปาเข้าไป3 chicane แล้วอะ แล้วจากนั้นพอผ่าน3 chicane มานะครับ ก็เข้ามาสู่โซนที่เป็นโค้งขวายาวๆแบบนี้นะครับ โค้ง 8 โค้ง 9 โค้ง 10 ซึ่งมาร์ค มาเกสเองก็เคยบอกนะครับว่า เขาถนัดโค้งซ้าย เปโก้ถนัดโค้งขวา ดังนั้นถ้า จะให้สนามไหนเข้าทางเปโก้ก็ต้องเป็นสนามที่มีโค้งขวาเยอะๆ แต่เขาก็บอกว่าเขาพยายามที่จะเรียนรู้การเข้าโค้งขวาจากเปโก้นะครับ นี่เป็น sector 3นะครับ sector 3ค่อนข้างจะใช้เทคนิคในการเข้าโค้งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ขวาต่อเนื่อง 3 ขวาเลยนะครับ 8 9 10 10เนี่ยเป็น chicane อีกแล้วเห็นไหม10 ต่อ 11 chicane ขวานะครับสลับซ้าย แล้วพุ่งไปหาโค้ง 12 ซึ่งเป็นโค้ง hairpin นะครับโค้งยูเทิร์น แล้วจากนั้นก็มา chicane อีกแล้ว โค้ง 13 14 แล้วพุ่งมาเบรกนะครับตรงโค้ง 15 จากนั้นก็เดินคันเร่งออกในโค้งซ้าย ตรงนี้แหละครับอาจจะทำให้มาร์ค มาเกสเนี่ย สร้างความได้เปรียบได้ในโค้ง 15 เป็นจุดที่เขาทำได้ดีนะครับ แล้วก็สนามนี้ทางตรงยาวนะครับ 1,100 กว่าเมตรนะครับ เรียกได้ว่า สมมุติทางตรงที่บุรีรัมย์เนี่ยยาว 1,000 เมตรใช่ไหม1 กิโล สนามนี้ก็บวกเข้าไปอีกประมาณ100กว่าเมตร ซึ่งก็ทำให้กลายเป็นสนามที่สามารถสร้าง top speed ได้สูงสุด นี่คือ sector 4 นะครับ จุดที่ใช้เบรกหนักๆนะครับ ก็จะมีโค้ง 1 โค้ง 15 แล้วก็โค้ง 4 ก็แน่นอนแล้วครับ สนามนี้เองทางตรงยาวๆ ก็ต้องใช้เบรกหนักนะครับ จุดที่ใช้ยางเยอะๆนะครับ โค้ง 1 เพราะว่าในช่วงนี้ต้องใช้เบรกลากไปครับ สนามนี้ถ้าใครคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีช่วงพอผ่านเส้นสตาร์ทไปเนาะผ่านเส้นสตาร์ทผ่านเส้นชัยไปเนี่ย ก่อนจะไปถึงช่วงจุดเบรกเนี่ยนะครับ นักแข่งจะแตกลายออกเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับ สมมุติดูดกันมา สนามนี้slipstream จะมีผลมากนะครับ ดูดมาแล้วก็แตกลายในการแซงไปซ้ายขวา บางคันต้องเหยียบขอบ curve ด้านข้างเพื่อจะแซงเลย นะครับเป็นหนึ่งในสนามที่ความเร็วสูงสุดๆ จุดแซงมีจุดไหนบ้างนะครับ จุดแซงก็มาตั้งแต่โค้ง1นะครับ โซนแรก แล้วก็chicane ที่2นะครับ โค้ง4ต่อ5 แล้วก็จุดที่ 3 ก็คือโค้ง6ต่อ โค้ง6ต่อโค้ง7 อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือโค้ง 10 ต่อ 11 แต่ในบางครั้งคุณผู้ชม ในบางครั้งเนี่ยก็สามารถแซงกันได้ในโค้ง 15 นะครับ มีการแซงในโค้ง 15 เกิดให้เห็นอยู่ พอประมาณนะครับ ถ้าใครจำกันได้ก็จะมีน่าจะปี 2016 การดูดขึ้นมาแซงของฮอเก้ลอเรนโซนะครับ ดูดมาร์คมาเกสแล้วก็มาแซงหน้าเส้นชัยเลย ตอนนั้นก็ปาดหน้ามาร์คมาเกสชนะไปอย่างหวุดหวิดนะครับ แล้วก็มีการดูดแซงออกมาได้นะครับ สนามนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ต้องใช้เทคนิคเยอะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยตัวรถสำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องพละกำลัง นี่ครับ จุดแซงตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันที่เคยเกิดขึ้นนะครับ โค้งที่1ต่อ2 จังหวะของมาร์คกับอเล็กมาเกสนะครับ ที่เสียบในเข้ามาตรงนี้ ในปีที่แล้วครับคุณผู้ชม ถ้าจะว่าตามตรงตั้งแต่sprint ยันรอบ main กลางปีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรพลิกผันเยอะนะครับ เราถือว่า มีแค่จังหวะของ มาร์คกับ ตัวของฮอเก้มาตินที่เป็นแชมป์โลกในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับมาตินก็ล้ม ส่วนในรอบ main กลางปีครับ มาตินได้ pole ก็จริง แต่ว่าไม่สามารถยื้อตำแหน่งในฐานะผู้ชนะได้ นะครับบีอาร์เลสอันดับ 2 อันดับ 3 ก็เป็นมาร์คมาเกส 4 เปโก้นะ4บาสเซนินี่ครับ 5 เปโก้บาเนย่าอันดับ 6 ก็เป็นฝั่งของฟรังโกบอมเบลลี่ 7 ครับก็มีเปโดรคอสตา8อเล็กมาเกสนะครับ 9 เป็นอเลชเอสปาการโร10 อเล็กซ์รินครับ 11 มิเกลเลรา12 ราอูเฟนันเดส 13 แบรดบินเดอร์ครับ 14 ฟาบิโอดิจิอันอันโตนิโอนะครับ 15 ควาตาราโรปีที่แล้วยามาฮ่ากับฮอนด้าไม่ดีเลยนะครับ ปีนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า ทิศทางของยามาฮ่ากับฮอนด้าสนามที่ทางตรงยาวๆ เริ่มกลับมาดีนะคุณผู้ชม เริ่มกลับมาดีแต่ว่าสนามที่เป็นโค้งต่อเนื่องเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะยังดูเป็นปัญหาสำหรับ Honda อยู่ นี่ครับเบสเซคีปีที่แล้วนะครับ ขี่ให้กับดูคาติอยู่นะ กิจ16 17 เมียนะครับ 18 ซาโก้เห็นไหมครับ ท้ายๆก็เป็นยามาฮ่าฮอนด้านี่แหละ กลุ่มหลังก็จะมีแจ็คมิลเลอร์ด้วยปีที่แล้วขี่ KTM นะครับออกุสโตเฟรนันเดสแล้วก็โปเอสปาคาโรครับ รวมไปถึงลอเรนโซซาบาโรรีนาคากามินะครับแล้วก็ลูก้ามารินีนี่คือในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ผลการแข่งขันก็ออกมาแบบที่ไม่ได้มีอะไรพลิกผันเลยนะครับเปโก้บานาย่าชนะ ผ่านไปแค่แป๊บเดียวครับ ขึ้นแซงได้แล้วก็หนีออกไป ในขณะที่ มาตินเองครับก็มาโดนสอยในช่วงท้ายนะครับ สอยอันดับ 2 ไปโดยเอเนวาซินินี นี่ครับผลการแข่งขันปีที่แล้วเปโก้ชนะนะครับ สปรินต์ก็ชนะ ถึงแม้จะไม่ได้ pole นะ อันดับ 2 เป็นบาเซนีอันดับ 3 มาตินนะครับ อันดับ 4 มาร์คมาเกส คือมาร์คมาเกสเองก็เคยพูดไว้ปีที่แล้วว่า เป้าหมายหลักของเขาเนี่ยในปีที่แล้วนะ เป้าหมายหลักคือต้องได้ใช้รถสเปคโรงงาน เพราะปีที่แล้วเนี่ยมาร์คมาเกสจบอันดับ 4 ในการแข่งขันที่มูเจลโลนะครับ อันดับ 4 เวลารวมตามผู้นำอย่างเปโก้อยู่ 2 วิ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นระยะทางที่ห่างเลย สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดได้ใช้รถสเปคเดียวกัน คุณผู้ชมว่ามันจะออกมาแบบไหน ผมว่าคู่นี้น่าจะสูสี น่าจะสูสีในปีนี้นะครับ แล้วก็รอดูว่าเปโก้จะมีทีเด็ดเพื่อจะสู้กับมาร์คมาเกสไหม อันดับ 5 ในปีที่แล้วเปโดรคอสตานะครับ ถือว่าเดือดอยู่ปีที่แล้ว ปีนี้เริ่มกลับมาแล้วนะครับ เริ่มเห็นการยืนพื้น top 5 top 4 ต่อเนื่องแล้วนะสำหรับเปโดรคอสตามาเงียบๆเหมือนกัน อันดับ 6 มอร์บิเดลลี่นะครับ อันดับที่ 7 ฟาบิโอ ดิจิอันอันโตนิโอ ในขณะที่ อันดับที่ 8 นะครับ เป็นของมาริเบียเลส 9 ก็คืออเล็กมาเกส 10 แบรดบินเดอร์นะครับ นี่คือผลงานปีที่แล้วนะ อันดับที่ 11 อเลช 12 ราอูครับ 13 เบเซคี14 โอลิเวรา แล้วก็ 15 เป็นอเล็กซ์ริน และกลุ่มที่ไม่มีแต้มนะครับเป็นมิลเลอร์ โปเอสปาการโร ควาตาราโร นะครับแล้วก็ซาโกมารินีกับซาบาโดรีนะครับ ปีแล้วไม่จบการแข่งขันก็ล้มไปนะก็จะมี ทากะเมียแล้วก็ออกุสโซเฟนันเดส นั่นคือสถานการณ์ปีที่แล้วนะ ก็มองได้ชัดนะครับว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ย เปโก้ บันยาย่าน่าจะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีแล้วแต่ปัญหาใหญ่คือ มาร์ค มาเกสนี่แหละความเก่งกาจของเขานะครับการปรับตัวอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะไปสนามไหนเนี่ยมาร์คก็ถือว่าเป็น reference เป็นจุดที่นักแข่งทุกคนต้องปรับตัวตามต้องไล่ตามให้ทัน นะครับ นั่นหมายความว่าเปโก้ บันยาย่าถึงแม้ว่าจะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีแล้วก็ตามแต่ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าเขาจะดีที่สุด สนามนี้ผมอยากให้มองไปถึงไม่ว่าจะเป็นอาพิเลียหรือแม้กระทั่งยามาฮ่ากับฮอนด้านะครับ ถึงแม้ว่า ดูคาติเองอาจจะดูมีภาษีได้เปรียบค่อนข้างเยอะแต่ว่าการยกระดับขึ้นมาทั้ง Honda Yamaha รวมไปถึง อาพิเลียเนี่ยก็มีนัยยะที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน นะครับก็คงมองข้ามพวกเขาไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในกลุ่มหน้าก็คงต้องยกให้ ดูคาติไปก่อนนอกเสียจากว่ามีจุดเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะครับในปีนี้มันยังมองยากคือเอาง่ายๆนะครับมันยังไม่สามารถไปบอกว่าเอ้ยสนามนี้ยามาฮ่าจะมา สนามนี้ Honda จะมาหรือสนามนี้ Aprilia จะมาเพราะว่า3ค่ายนี้เนี่ยยังค่อนข้างจะสวิงนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายตรงนี้แหละครับสิ่งที่3ค่ายจะต้อง maintain ให้ได้ก็คือเรื่องของ การรักษาประสิทธิภาพ การรักษาระดับประสิทธิภาพของตัวรถ ให้มันคงที่ได้เหมือนกับที่ดูคาติทำ นะครับก็เดี๋ยวมารอดู ทีนี้มาดูตารางแข่งหน่อย นี่ครับ ตารางแข่งครับสุดสัปดาห์นี้ที่มูเจลโลนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยตั้งแต่บ่าย2นะครับ FP1 ของ Moto3 ต่อด้วย Moto2 บ่าย 2:50 แล้วก็ MotoGP บ่าย 3:45 นะครับ แล้วก็ไล่ต่อไปนะครับมีรอบ Practice ครับของ Moto3 6:15 แล้วก็ทุ่ม 15 เป็น Moto2 นะทุ่ม 5 นาทีเป็น Moto2 นะครับปิดท้ายวันแรกด้วยรอบ PR ของ MotoGP นะครับในช่วงเวลา 2 ทุ่มตรงก็ช่วงเย็นวันศุกร์นะครับก็จะเป็นการตัดสิน 10 อันดับแรกของรุ่น MotoGP นะครับที่จะผ่านเข้าสู่ Q2 ส่วนรุ่น Moto3 Moto2 เนี่ยก็เอา 14 คน ทีนี้มาต่อในวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็จะเป็นการ qualify กับ sprint จะเริ่มซ้อมครั้งที่ 2 นะครับ Free Practice 2 เนี่ยก็ในเวลา 13:40 น.ของ Moto3 นะครับต่อด้วย Moto2 แล้วก็ MotoGP จากนั้น Qualify นะครับ mark ไว้เลย Qualify เริ่มจาก MotoGP ก่อนนะครับ Q1 เวลาบ่าย 3:50 นาทีนะครับแล้วก็ต่อด้วย Q2 เวลา 4:15 จากนั้นครับ ก็จะพักกันอยู่ครู่ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ไป qualify ของ Moto3 ในช่วงเย็นเลย เวลา 17:50 หรือว่า 5:50 นะครับแล้วก็ 6:15 เนี่ยเป็น Moto3 ในรอบ Q2 แล้วก็ปิดท้ายการ qualify นะครับด้วย Moto2 ไล่ตั้งแต่ 18:45 ใน Q1 19:10 Q2 นะครับส่วนการแข่งขันรอบ Tissot Sprint ครับแข่งกันในเวลา 2 ทุ่ม 11 รอบสนาม พอในรอบ main Grand Prix ครับคุณผู้ชม main Grand Prix เนี่ย ก็จะเริ่มกิจกรรมจริงๆนะครับบ่าย 2:40 นาทีในรอบ warm up ของ MotoGP อย่างเดียวนะครับส่วนรอบ main Grand Prix เริ่ม Moto3 4 โมงเย็นนะครับ17 รอบ Moto2 5:15 19 รอบแล้วก็ปิดท้ายด้วย MotoGP 1 ทุ่มตรง 23 รอบสนามนะครับ ทีนี้ก็มาลุ้นครับว่าใครจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในสุดสัปดาห์นี้สำหรับ MotoGP สนามที่ 9 นะครับ